เอาเสียบ่นุ่ง
สำบายดีพี่น้อง มามากินข้าวพี่น้อง กินข้าวกินข้าว
ลอยจาดกันมีติงก็ได้ เพื่อนลอยกินข้าวอยู่ว่าลอยจาดกัน
อืมจาดยัง
จาดเสียก็บ่นุ่งเนี่ย
เขาอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้อง
กินน้ำหิวกินหยังก็แซ่บ ย่างก่อนย่างใส่
หืม ย่างใส่
ย่างใส่หมู
แซ่บอยู่ อ๋อยังไปใส่เลย
ผัก
นี่ไง ไปเก็บบักเขียติ มึงนึงเอิ้นมากก็มา
มาเลยมา เอามาความจริง
อืม มา มายายมา โอ้ยห้องท้องเลยดิหิว กับบักม่วง
รอบ่ได้เราจริง ก็ต้องเข้ามาทั้งพี่เถอะ ไข่ต้มบ่นั่น
ต้ม หลายเถอะหลายแล้วหลายอยู่ดอกไม่ไม่ใช่พี่มันขึ้นได้ยี่เดียพี่เจ้า อืมอืม เอาเขากินแล้วแม่ กินยังไงพี่เจ้าตัวกิน ไปกินห้องท้องแล้วได้ค่อย
บ่แกง
เดี๋ยวพลอย
เว้นคืนเนาะ
หืม
เว้นคืน
อันนี้ก็ขึ้นตัวเนาะ
อันได้ขึ้นน้ำอันมีน้ำ
นี่มันบ่ขึ้นไหม
อันมีน้ำขึ้น
กินน้ำลูกพี่นั่นลูกพี่ตัวกินแล้ว กินเขาต่อเขาไม่ได้
อืมกัดบัดเดียวมันก็ขึ้นตัว
อัน คือนี่พลอยเป็นน้ำ บ่คือ พอ บ่ได้ ไปเก็บเห็ดผัก เสีย
เขียวก็บ่มี
เชียว
ต้องยำ
เชียวว่ามีบัดน้องใหม่บัดนี้กินแต่อันแข็งแข็ง
ผัก ส่วนขั้วรั่วกินได้
ผักหลายโพด ทั้งผักรำ ทั้งยอดบักอื้อ
แมงวันกับพ่อแมงวัน ไม่มีอะไรทำนะ
ผ้าเมี่ยมขึ้นทีเดียว
เนาะ
ผ้า
อืม
นี่บูไม่ได้กินถึงยี่หันก็ยัง น้ำตัง
มันก็ไม่ทิ้งขนาด
มีรถไปไงไปห้องท้อง แต่อิ่มแล้ว
งาม
น้ำมันเคี้ยขึ้นด้วยนะ
คืนคอยเด้
เมื่อกินใบบักฮวงก็ยังบักเลย
ว่า
การบักฮวงยำกวบก้าวกวบ
มันไม่ต้องกิน มันว่ามันต้องกินเนาะ กินให้คนเงืดซื่อๆแหม
อืม
อันนี้กินเจ้าก็กินสุขภาพจิล่ะ กินประจำจิล่ะ
กินเคี่ยวก็ห่อกับมัน ก๋วยเตี๋ยวโอ้ กินด้วยกัน
ใบบักหุ่งลวกหมักหุ่งไปยังซั่น
อืมมันว่ามันเอากินนั่นน่ะแหม
ใบ
ใบบักหุ่ง
ว่าคงคนก็กินอยู่
หืม พวกกินอยู่ติ
อืม
โอ้ย
มันยังพัน
กินเป็นผักอ่ะ
ลงอืม
มันบ่ขมบ่หยังดิ
ขมแล้ว
ต้อง มักขม กินเหล้ากินผักแกงขมแก่ เฒ่าเหล้าม่วนมาจ้ะ
อืม
อันนั้นพันชง
สำหรับผู้มัก
อืม
มาพี่น้องมามา หิวมากินหยังก็แซ่บเนาะ บ่แซ่บสิไปใส่ไปย่างใส่บ่
<laughs> กินหยังก็เสียบ ย่างใส่พุ่นเนาะ
คือเหี่ยวไว้เดี๋ยว
มันแดด ทั้งแดดทั้งลม ผู้ใดอยากมา หยังก็คาราโอเกะก็มาเด้อพี่น้อง
ตั้งไว้นี่ตลอด
<laughs> ตั้งอยู่นี่ตลอด
ลองเด้อบ่ได้มันขึ้น
พากันเมียจักทุ่ม
มันตีหนึ่ง
ไปบ้านเขาจะบ่จมจ้ะ
ไทบ้านใจ
ลมมันไปพูด
หืม
ลม
มีแต่มีเพิ่งแต่นอนฟังอยู่นี่
ไปใส่ละลูกไปแต่เช้าจ้ะ ต้องสีเริ่มสิอ่อนแล้วนี่ เริ่มสิอ่อนแห้งแล้ว
เริ่มตันขึ้นตันขึ้นติ
อืม ห้องหนึ่งสั้นใส่ไปหรอกอืม
โอ้เผ็ด
<laughs> มันก็กินหญ้าเดี๋ยวนี้ว่า เอาพี่น้องประยุทธ์ก็สิอิ่มพ่อประยุทธ์ละอะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
สิเบิดก่อนหนึ่ง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
มาพี่น้องมา